ยังอยู่กับเนย ปภาดาค่ะ ล่าสุดแบ่งเวลาไปพักผ่อนทริปสั้นๆที่มาเก๊าและฮ่องกงกับน้องสาวตัวแสบชิงชิง คริษฐา พร้อมด้วยผู้จัดการส่วนตัว ทริปนี้ใช้เวลาแค่ สาม วันค่ะ แน่นอนว่าไปที่แบบนี้ก็ต้องไม่พลาดที่จะไปเดินสายทำบุญขอพรจากวัดดัง ทั้งในมาเก๊าและฮ่องกงด้วยเลยค่ะ นอกจากนี้ยังไปสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ที่ทำให้น้องสาวอย่างชิงชิงถึงกับหยุดซ่า และต้องรีบพาเข้าห้องพยาบาล อ้าวเกิดอะไรขึ้นเนยเมาส์สิคะ
ปุบปับทัวร์คิดจะไปก็ไปฮ่องกงมาเก๊าแค่ปากซอย ไปไหว้พระด้วยแล้วก็ไปเที่ยวด้วยค่ะอืมก็ไปสองที่ไปไปฮ่องกงก่อนแล้วก็ไปมาเก๊าก็ตั้งใจไปมูด้วย เพราะว่าเราเราเคยไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่มาเก๊ามาแล้วแล้วเหมือนขอพรเราได้ แล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสกลับไปไหว้อีก คราวนี้ก็เลยเออ ถือโอกาสดีไปด้วยเลย สนุกสนานก็มีแบบไปดิสนีย์แลนด์เพราะว่าเพราะว่าชิงชิงอะยังไม่เคยไปดิสนีย์แลนด์มาก่อน ก็เลยเออเดี๋ยวพาแวะก่อนไปไหว้พระ ก็เช็คอินเลยเช็คอินห้องพยาบาล เพราะว่าโดนโดนโดนหลอกไปเล่นไอไอเขาเรียกว่าอะไรเหมือนรถไฟเหาะแล้วชีแบบตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นเกินไป ลงมาคือแบบน้องสาวจะจะขิดแล้ว น้องสาวจะสวนที่ดือแล้ว เออ ถึงขั้นต้องแบบไปพักตัวอยู่ที่ห้องพยาบาล ทุกคนก็แบบตกใจแบบเออ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้ ปกติแบบไปสวนสนุกก็คือแบบเล่นอะไรแบบน่ารัก อืมอาจจะต้องแบบไปเวรถคุณปู่อะไรเงี้ยเออ ในในไอจีเรายังอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ แต่ว่าตัวจริงเราก็มาทำงานเออเหมือนเหมือนเที่ยวอยู่ แต่เปล่าเลย สนุกสนานค่ะได้บุญด้วย แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆอืม
ติดตามรูปสวยๆของทริปนี้ได้ที่ Instagram ของเนยและชิงชิงค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ